จังหวัดนราธิวาสหนึ่งในจังหวัดชายแดนใต้สุดของประเทศไทย ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมาย และถือเป็นเมืองการค้าชายแดนที่สำคัญของภาคใต้ ที่เชื่อมติดกับประเทศมาเลเซีย โดยเฉพาะเมืองสุไหงโกลก ดินแดนแห่งความสุข มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด เมืองแห่งศิลปะ ที่มีการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้อย่างดีงาม เมืองพหุวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันอย่างกลมกลืน เมืองที่ทุกฝ่ายต่างมองเห็นภาพเดียวกัน นราน่าอยู่
การจัดรูปที่ดินหรือ Land Readjustment นะครับ ถือได้ว่าเป็นแนวทางที่มีความทันโลก ทันสมัย และทันท่วงที ซึ่งเป็นนโยบายของผมในการเข้ามาบริหารกระทรวงมหาดไทย เพราะเป็นการตอบโจทย์การพัฒนาเมืองสมัยใหม่ ที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ด้วยวิธีการที่เป็นไปตามแนวทางของวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมให้คนในชุมชนมาออกแบบและวางแผนร่วมกัน โดยมีภาครัฐเป็นผู้บริหารจัดการ เป็นโครงการที่ทำได้เร็วและทำได้เลย ไม่ต้องรอการวางแผนระยะยาวจากส่วนกลางที่ต้องทำการเวนคืนที่ดิน ซึ่งถือเป็นการกระจายอำนาจในรูปแบบหนึ่ง โดยการเปิดพื้นที่ให้เกิดการร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันลงขันวินวินกับทุกฝ่าย
กระทรวงมหาดไทย ตระหนักถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีที่ดินแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือมีแปลงที่ดินที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เราจึงนำแนวทางการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเป็นระบบ หลักการง่ายๆ คือ พี่น้องประชาชนร่วมกันแบ่งที่ดินบางส่วน เพื่อสร้างถนนและเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมานั้นคุ้มค่ากว่าหลายเท่าตัว เมื่อที่ดินสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มศักยภาพ ประชาชนก็สามารถพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมกัน กระทรวงมหาดไทย โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังขับเคลื่อนโครงการนี้ในทุกจังหวัด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน เพื่อความสุขอย่างยั่งยืน มาร่วมกันพัฒนาชุมชนของท่าน ไปด้วยกันกับโครงการจัดรูปที่ดิน
เราจะเห็นว่านราธิวาสเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะมีความกระจุกบางส่วนก็เป็นพื้นที่ที่กระจาย เพราะฉะนั้นการจัดรูปเนี่ยก็จะปรับโครงสร้างการอยู่อาศัยของพี่น้องประชาชน ประโยชน์ที่จะได้ก็สามารถที่จะจัดในเรื่องของทางสาธารณประโยชน์ ระบบโทรคมนาคม การขนส่งมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่จะทำให้เรื่องของการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความยั่งยืนต่อไปครับ
โครงการจัดรูปในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเนี่ยเป็นเฟสที่ 2 ซึ่งต่อจากเฟสแรกในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนราธิวาสซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้ว พื้นที่โครงการหนึ่งเนี่ยเดิมทีมันอยู่ติดแม่น้ำบางนาราซึ่งเป็นพื้นที่ประมงซะส่วนใหญ่กับในส่วนของโกลกเนี่ยจะค่อนข้างจะแตกต่างกัน ซึ่งในส่วนโกลกเนี่ยเป็นเรื่องของการค้าของเมืองชายแดนที่เป็นส่วนใหญ่ พัฒนาในเชิงพาณิชย์ทั้งคู่ครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนละรูปแบบกันซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเนี่ยในส่วนที่ 1 ก็คือถนนสายหลักเราก็ดำเนินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในเรื่องของการจัดรูปที่ดินนะครับจริงๆการจัดรูปที่ดินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินหรือการพัฒนาพื้นที่ในส่วนของผังเมืองรวมเมืองสุไหงโกลกในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เนี่ยต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการการจัดรูปที่ดินเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะยกระดับหรือกระชับพื้นที่นะครับให้มีศักยภาพในพื้นที่ของโครงการเจ้าของที่ดินจำนวน 58 ราย ซึ่งทุกคนได้ลงนามในจร1เข้าร่วมครบ 100% เขาก็ยินดีแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
ตรงนี้อยู่ในตัวเมืองเทศบาลสุไหงโกลกแต่โอกาสที่จะเจริญไม่มีสาเหตุเพราะมันเป็นพลุอยู่เมื่อโครงการเข้ามาเนี่ยทำให้เจ้าของที่นี่สามารถที่จะเข้าไปถึงที่ของตัวเองได้สามารถที่จะไปพัฒนาอะไรขึ้นมาได้ถ้าหากว่าไม่มีโครงการเกิดขึ้นก็คงจะอยู่แบบนี้อีกนานพอโครงการนี้เข้ามานี่ผมว่าโอเคมันได้เกิดแล้ว
ก่อนที่จะเริ่มโครงการนี้นะครับที่ดินผมเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับลักษณะที่ดินเนี่ยจะเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมขังพอทางโยธาเข้ามามีโครงการที่จะทำลักษณะที่ดินใหม่ก็ได้มีการประสานมาแล้วก็จัดรูปแบบผังเมืองใหม่ให้ดูว่าที่ดินของผมเองเนี่ยจะอยู่ในส่วนไหนของผังเมืองซึ่งหลังจากที่ได้ดูแปลนที่ดินเรียบร้อยออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าดีขึ้นกว่าเก่าถือว่าคนในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่นี่โชคดีนะครับที่โยธาเข้ามาวางผังเมืองตรงนี้เพราะเราเข้าใจว่าความแออัดในพื้นที่ในตัวเมืองเนี่ยมันหาที่จะขยายนี่ยังไม่ได้เท่าที่ควรตรงนี้อาจจะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีธุรกิจใหม่ๆกลุ่ม SME น่าจะเหมาะสมคนในชุมชนเองเนี่ยก็จะได้ผังเมืองใหม่ก็จะได้เมืองใหม่ซึ่งเกิดขึ้นจากโครงการนี้นะครับ
เจ้าของที่ดินผู้เข้าร่วมโครงการได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง บางท่านที่รู้จักกันก็ได้ประสานความร่วมมือไปในส่วนของคนที่ไม่อยู่ในพื้นที่ บางคนก็อยู่ในสงขลา บางคนก็อยู่ยะลา บางคนก็อยู่ปัตตานี ไอ้คนที่รู้จักคุ้นเคยกันก็ได้ติดต่อกันเพื่อให้มาร่วมโครงการ และก็ร่วมกันลงนามในการรับรองข้างเคียง เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายที่กรมที่ดินกำหนดไว้ แต่ละท่านเนี่ยได้ช่วยกันเพื่อให้โครงการของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เส้นทางนี้มันสามารถที่จะเชื่อม3อำเภอเป็นเส้นทางลัดที่จะเชื่อมไปอำเภอแว้งเชื่อมไปอำเภอสุไหงปดีเชื่อมไปตากใบซึ่งมันสะดวกในการสัญจรไม่ต้องผ่านตัวเมืองการพัฒนาเมืองเพราะว่าผมดูแล้วเมืองโกลกเนี่ยในเขตเมืองเนี่ยมันเป็นชุมชนที่แออัดมันต้องขยายออกมาทางนี้ต่อไปตรงนี้จะเป็นเมืองใหม่ของเมืองสุไหงโกลก
เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนของชาวนราธิวาส ทางกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาส ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาพื้นที่ รองรับการขยายตัวของเมือง และพื้นที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาส จึงได้ดำเนินการ โครงการจัดรูปที่ดินถึง 2 โครงการ โครงการแรก คือโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส บริเวณสะพานปลา ถนนจตุรงค์รัศมี อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โครงการได้ดำเนินการแล้วเสร็จ และถือเป็นโครงการตัวอย่างนำร่องของจังหวัด เพื่อพัฒนาพื้นที่รองรับอุตสาหกรรมชุมชน และกิจกรรมต่อเนื่องจากการประมง เกิดการจ้างงาน ประชาชนมีงานทำ มีรายได้เพิ่มขึ้น และต่อมาได้ดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นโครงการที่ 2 เพื่อพัฒนาพื้นที่และโครงข่ายคมนาคมตามผังเมืองรวม โดยมีการก่อสร้างถนนสายขอ7เชื่อมโยงระหว่างถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4056 สายนราธิวาสสุไหงโกลก และทางหลวงชนบทนท 4031 เป็นการเปิดพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาสู่พื้นที่ทำเลทอง โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีขนาดพื้นที่โครงการ 193 ไร่ 3 งาน 44.6 ตารางวา มีแปลงที่ดินจำนวน 143 แปลง เจ้าของที่ดิน 58 ราย พัฒนาถนนตามผังเมืองจำนวน 1 สาย ได้แก่ ถนนสายขอ7 เชื่อมโยงระหว่างถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4056 สายนราธิวาส สุไหงโกลก และทางหลวงชนบท นท 4031 เขตทาง 18 เมตร ระยะทาง 1,005 เมตร และถนนในโครงการความยาวรวม 1,639 เมตร แบ่งเป็นขนาดเขตทาง 12 เมตร จำนวน 7 สาย ยาว 1,606 เมตร และขนาดเขตทาง 9 เมตร จำนวน 2 สาย ยาว 33 เมตร พร้อมพัฒนาระบบไฟฟ้า ประปา และระบบระบายน้ำในโครงการ เพื่อให้ที่ดินทั้งบริเวณสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มศักยภาพ ในการดำเนินโครงการมีการกู้ยืมเงินจากกองทุนจัดรูปที่ดิน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนคอกหมู และสิ่งปลูกสร้างในแนวถนน รวมถึงจ่ายค่าชดเชยการรื้อย้ายให้แก่เจ้าของที่ดินจำนวน 7.942 ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันโครงการได้นำเงินที่ได้จากการจำหน่ายที่ดินจัดหาประโยชน์ใช้คืนเงินกองทุนครบเต็มจำนวนแล้ว ภายหลังการพัฒนาโครงการทำให้ที่ดินทุกแปลงสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ โดยได้จัดแปลงที่ดินใหม่ทั้งหมด 143 แปลง จำแนกเป็นที่ดินของเจ้าของที่ดินเดิม 122 แปลง เป็นที่ดินจัดหาประโยชน์ 19 แปลง สวนสาธารณะ 2 แปลง ก่อนดำเนินโครงการมีพื้นที่สาธารณประโยชน์ รวม 12 ไร่ 39.4 ตารางวา หลังดำเนินโครงการมีพื้นที่สาธารณประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็น 23 ไร่ 2 งาน 96.12 ตารางวา แบ่งเป็นถนนสาธารณะ 23 ไร่ 2 งาน 47.44 ตารางวา และสวนสาธารณะ 48.68 ตารางวา ผลจากการดำเนินโครงการทำให้มีพื้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเพิ่มขึ้นถึง 11 ไร่ 2 งาน 56.72 ตารางวา นอกจากนี้มูลค่าที่ดินยังเพิ่มขึ้น 4.17 เท่า โดยก่อนดำเนินโครงการราคาที่ดินเฉลี่ยไร่ละ 960,000 บาท หลังดำเนินโครงการราคาที่ดินเฉลี่ยไร่ละ 4 ล้านบาท ส่งผลให้มูลค่าทรัพย์สินของประเทศเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดงบประมาณภาครัฐที่ต้องใช้ในการเวนคืนที่ดินอีกกว่า 11,176,128 บาท สำหรับงบประมาณในการพัฒนาโครงการทั้งหมดกว่า 153,710,420 บาท มาจากภาครัฐ โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างจำนวน 67,285,000 บาท หรือราว 44% และเงินจากการจำหน่ายที่ดินจัดหาประโยชน์ของโครงการอีกจำนวน 62,425,420 บาท หรือราว 41%
ปกติเส้นทางนี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ตาบอดไม่มีเรื่องถนนต่างคนก็ต่างเป็นเจ้าของที่ดิน เพราะฉะนั้นพอมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาก็เกิดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะคะการจัดระบบเรื่องน้ำยากมาก แต่หลังจากที่มีการจัดรูปที่ดินตรงนี้เราทำในเรื่องเกี่ยวกับถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นรองเนี่ยทำให้เทศบาลเราจะได้วางผังในการป้องกันน้ำได้อีกระดับหนึ่งค่ะ
เราปั่นจักรยานกันมาหลายปีแล้ว แล้วพอมีถนนเส้นนี้ขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมืองอยากให้ทำอย่างนี้หลาย ๆ ที่เลยครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยถนนมันคับแคบนี่ดีว่ามี4เลนแล้วมีขยายเส้นนี้อีกก็ดีเลย ประทับใจมากอ่ะทุกคน happy
ปกติเราจะปั่นอ้อม พอมีถนนเส้นนี้เราก็ตัดทางลัดสะดวกค่ะลดการแออัดทำให้เราสบายขึ้นในการใช้ชีวิตในการปั่นจักรยานหรือว่าการเดินทาง
ทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุไหงโกลกก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบวางท่อระบบประปาครอบคลุมทุกแปลงทุกพื้นที่ของโครงการสำหรับในอนาคตเมื่อมีการก่อสร้างอาคารเกิดขึ้นผู้พักอาศัยผู้อยู่อาศัยก็จะได้ขอติดตั้งมิเตอร์และสามารถมีน้ำประปาใช้ได้ทันที
ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุไหงโกลกได้ขยายเขตระบบจำหน่ายแรงต่ำเพื่อรองรับผู้ใช้ไฟที่จะมาอาศัยบริเวณดังกล่าว สามารถมาขอใช้ไฟได้ต่อไปในอนาคตครับ
ทางสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาสสาขาสุไหงโกลกนะครับก็ได้ทำการสำรวจรูปแปลงจัดทำเป็นร่องตามโครงการเลยครับเสร็จแล้วนะครับก็จะได้มีการแจกโฉนดที่ดินนะครับให้กับผู้ขอซึ่งทำให้มีการสร้างมูลค่าที่ดินเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ผลสัมฤทธิ์จากการที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ประชาชน ยอมเสียสละลดพื้นที่ส่วนตัว เพื่อสร้างพื้นที่ส่วนรวมร่วมกัน คือภาพความสำเร็จในวันนี้ที่ทุกฝ่ายพร้อมใจ สร้างความเข้าใจ และจับมือเพื่อร่วมพัฒนาเมืองไปด้วยกัน เป็นโครงการเปลี่ยนแปลงแบบรอบด้านที่ทำได้เร็วทำได้เลย เปลี่ยนพื้นที่ตาบอดไปสู่พื้นที่ทำเลทอง เป็นเมืองที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น นับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเมืองที่ทันสมัย และตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุด ไม่ใช่แก้ปัญหาให้เฉพาะเจ้าของที่ดิน แต่เป็นการวางรากฐานขยายเมือง สู่อนาคตที่ยั่งยืน หรือแต่เป็นการวางรากฐานขยายเมืองพหุวัฒนธรรมที่มีความสุขอย่างแท้จริง
กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบัน มีการดำเนินโครงการแล้วทั้งสิ้น 71 โครงการในพื้นที่ 54 จังหวัด กรมได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเพื่อก่อสร้างถนนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ รวมมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาท ในขณะที่ประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการร่วมรับภาระโดยการแบ่งปันที่ดินสำหรับการก่อสร้างทำให้เกิดผลสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ตามผังเมืองอย่างเป็นรูปธรรม ท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มศักยภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินของท่าน จะช่วยให้การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมมีความเป็นระบบมากขึ้น ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ดี และสร้างความเจริญให้กับชุมชนของท่าน มาร่วมกันพัฒนาชุมชนของท่านไปด้วยกัน กับโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ครับ
มาร่วมสร้างเมืองที่ดี ยกระดับคุณภาพชาวนารากันนะคะ
นราน่าอยู่
ผู้คนน่ารัก
กระจายความเจริญ
ลดความแออัด
สร้างพื้นที่ส่วนรวม
ยกระดับเมืองการค้า
การค้าเฟื่องฟู
สู่ความมั่งคั่ง
เศรษฐกิจมั่นคง
เมืองแห่งสันติสุขที่ยั่งยืน
Change for Good เปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้น